เก็บปืนสับตีนแตกเลย โอ้โหบันเทิงละ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เห็นมีรถอาร์เซนอลอยู่นะของออสการ์
Enemy ทิศอีสครับ
ปราสาทศัตรู
เติมกระสุนก่อนครับกระสุนหมด
แอบเยอะไปไหน ทำไมธงไม่เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า บั๊กล่ะ แอร์โชว์
รถถังข้างหลัง
ทางไหนอะ ไซเดอร์ ระเบิดเรียบร้อย
โหแนวป่ามาเพียบเลย
เยอะเกิน
Man down ครับ man down หมอ down
ภาษาอะไรวะ จีนเตี้ย เย่จีนจ๋ามาเลย คุยกับใครวะ จีนหรือญี่ปุ่นวะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแล้วแหละ ฟังสำเนียงละ ไม่เยอะ เอาไงดีวะ เนี่ยแล้วขยันพูดแต่ด้วยญี่ปุ่น ไม่รู้ญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยเนียงประมาณเนี้ย แล้วเปิดไมค์คอมมานด์คุยด้วยนะ เป็นคือ
อ๋อ ผมไม่ได้ยินเนี่ยคุณซีโร่เป็นหัวตี้ไง
ใช่ไง สงสัยมาคุยกับใครวะเปิดไมค์คอมมานด์คุยเนี่ย
จีนเตี้ยจีนเตี้ย
ไม่ใช่จีนเนี่ยสำเนียงเหมือน ถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นก็เกาหลีอ่ะ น่าจะญี่ปุ่นมากกว่า ตอนแรกคิดว่าจีน เนี่ยไปมาไม่ใช่จีนไป
เราต้องป้องกันนานแค่ไหนครับเนี่ย
น่าจะ2 วันนะ
สงสัยว่าเขาคุยกับใครก่อน Player one อ๋อเขาอยู่อันกรุ๊ป อยู่อันกรุ๊ปจะเปิดไมค์คอมมานด์คุย กับใครวะ
อ่าบ๊อบแคทอนิมี่คิทีฮะ
เห็นเรากดอยู่ โอเคทำลาย บุยเดบุยเดเอวะ คุยกับใครก่อน เกม ยุ่น เริ่มมั่นใจแล้วยุ่นแน่นอน ใจบุญไปภาษาจากโดราเอมอนมากเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวถ้าโตมา ออกไปอยู่ข้างนอกวะเนี่ย รถถังกระตู้ถังกระตู้ ไม่กอก้อนอะไรสักอย่างอ่ะ เห็นไม่ชัด
โอ้โห มันยิง ในหน้าต่างยิงไม่ได้อะ แล้วผมยิงไกลไป ขอบคุณครับหมอ
กอก้อนหรืออะไรไม่รู้อ่ะยิงปืนกลมาใส่อ่ะ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
มาติดเปล่าวะ
ผมไม่ยิงแล้ว ผมขอโทษนะคุณพีเอาเตอร์ โดน report แน่เลย
ครับเหมือนกันครับ
ครับผมโทษทีครับ โอ้ย
ผมด้วย แล้วมันยิงอัดมาด้วย
<laughs> ผมไม่รู้ว่ามันยิงผ่านไม่ได้ยิงข้างล่างดีกว่า
เยอะมาก สโมกแดงสโมกแดง
เอาหัวเลย เอ็กซ์โต เอ็กซ์โตมาทิศนอตอีท แม่คิวด้วย
ขอบคุณครับ
เหนื่อยกับป่าจริงป่าข้างหลังมาแก เข้าหัว อะไรวะ แม่นจังวะ
อุ้ย
โอ้ ล้มต่อหน้า
หัวแตกอะ นะหมอ อ่า พื้นที่ยันเกาะศัตรู ช่วยกันนะ
ด้านหลังมาแล้วนะ
โอเคระเบิดมอล่า
ผมก็นึกชื่ออยู่มันชื่ออะไรครับชื่อว่าอะไร
มอล่ามอล่า
ไม่ค่อยเห็นเกมนี้
Oscar, hold fire. Fire, Oscar.
โอ้ยคุณถามเอามาเอาอะไรมาระเบิดใส่ผมเนี่ย หลังป่ามาแก มีปืนอะไรให้ยิงแบบต้นไม้หักไปไหม เกะกะหูเกะกะตามากเลยต้นไม้เนี่ย เออ